ฮัลโหลครับเฮีย ฮัลโหล ฮัลโหลครับอ๋ออ๋ออ๋อครับครับครับได้ยินได้ยินเฮียว่าไงนะ อ๋อเฮียอยากจะได้ไม้ล้อมใช่ไหม โอ้วันนี้เลยไม่ได้ละสิเฮียผมกำลังยุ่งอยู่ตอนนี้ ใช่ใช่ใช่กำลังยุ่งอยู่เลยตอนนี้ยังไปดูให้ไม่ได้ก็คงจะให้ลูกน้องแหละไป อาจจะใช้เครนยกให้แล้วก็ ครับครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงที่สวนเรา มีระบบน้ำอย่างดีเฮียไม่ต้องเป็นห่วงผมดูแลให้ ครับครับครับตอนนี้ผมกำลังยุ่งอยู่เพราะว่าเดี๋ยวผมออกจากออฟฟิศเนี่ยผมก็จะ ไปดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ผมยังอยู่ออฟฟิศอยู่ ใช่ใช่ใช่เสียงมันไม่ค่อยได้ยินเพราะว่ามันพื้นที่มันตึกรางบ้านช่องเนี่ยมันแออัดเฮียมัน ใช่ใช่ใช่มันมีแต่เสียงเอดังวืนวันวืนวันอยู่ ผมไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะ ลุกจากโต๊ะทำงานตอนนี้เหรอเฮีย ครับครับครับเดี๋ยวผมจะให้ลูกน้องไปใช้เครน ได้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  ของเราไม่มีไม่มีไม่มี ผมใช้เครนอย่างดี ใช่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 ใช้เครนแล้วก็ อ่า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  ครับครับไม่มันไม่ค่อยได้ยินไง แล้วก็ระบบน้ำเนี่ย ไม่มีไม่มีผมไม่เคยใช้เอาถังรถมันเหนื่อยเฮีย นะ ครับครับมีระบบน้ำอย่างดี ใช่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  ใช่เป็นระบบน้ำแบบ มีทั้งระบบฝอยเฮียระบบน้ำฝอยฉีดพ่นอย่างดีเลย ใช้เครนยกใช่ใช่เครน10 ตันก็ได้ ใช่ใช่ใช่ใครไม่มีใครเอากระถัง ไปรดหรอกเฮียมันไม่ใช่คนโบราณ อ่าอ่าอ่ารู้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 เข้าใจเข้าใจ ครับครับครับ ตอนนี้ผม มาถึงแล้วมาถึงแล้ว ใช่ใช่ใช่มาถึงแล้วตอนนี้รถมาถึงหน้างานแต่ละยังลงไม่ไปถึงต้นไม้ ใช่ใช่ใช่ ผมกำลังจะให้ลูกน้องขับรถลงไปเฮีย เดี๋ยวยังไงผมถ่ายให้ดู ได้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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมโยกโยกโยกหัวเครนก่อนแป๊บนึง ครับครับครับมันไม่ค่อยถนัด ครับขับรถด้วยขับรถด้วยแล้วก็ขับเครนด้วย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ว่าไงคุยต่อเลย
Oh my god.
อ๋อ ลูกน้องผมเหรอ ลูกน้องผมก็ ประมาณ 20 กว่าคนนะเฮีย ก็แบ่งหน้าที่กันทำ
My God.
ใช่ใช่ใช่แต่เราก็จะคอยดูกับเขาทุกขั้นตอนนั่นแหละ ใช่ใช่ใช่ มีหมดมีหมดมีทั้งรถเล็กรถใหญ่ มีตั้งแต่เนี้ยบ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 
My God.
ตันหนึ่งจนถึง50 ตันนะเฮีย เฮียต้องการแบบไหนได้หมด อ่าได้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  จัดให้จัดให้ ทีมงานของเราพร้อมทีมงานของเราพร้อม
My God.
ครับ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  อ่ะได้ได้ได้ผมมาถึงหน้างานแล้วนะ กำลังจะตั้งขาเคน ครับครับครับ วันนี้ใช้เคน3 ตันพอ นะ วันนี้ผมใช้แค่เคน3 ตัน เนี่ย3 ตัน หนึ่งสอง สามพอดี ใช่ใช่ใช่โอเคโอเค เดี๋ยวผมสั่งลูกน้องทำงานก่อน โอเคโอเค โอเค โอเค